คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมพอกับข้าวต้อนแลงเช่นเคยนะ
可以看到你的牌了哦。
มาจองวีภาคแรก มาจองวีมาจองกรรม
快点吧，
เติมมา 300 บาทเช็คตารางการจ่ายด้วยเบ็ด20เบ็ด20ก็เรียบร้อยไปดี
我的花都谢了。
มาแล้ววะ มาไวแบบนี้ จบเลยไหม ขอจบคลิปไวๆหน่อยดี
二条。
มาแหละ และจบไป เฮ้ย เบ็ด20เด้อเพื่อน อร่อยดี เอาหน่อยดี
八万
โอ้โหไม่ไหลเลยว่ะ
2倍
เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย
4倍
二条。
6倍2倍
จบเลยว่ะ ไปนาหลอดเรียบร้อย236 บาท ขออีกสักหน่อยแล้วกันนะ
全
อุ้ยเต็มจอไปดิ เต็มจอไปดิ
东园一点红。
2倍
รอดไปเนี่ย เอาใหม่ดิ ขอใหม่หน่อยมา ไหลๆไปเพื่อนไหลๆ เต็มขอแบบเต็มกราฟเลย
二条。
4倍2倍
โอ้โห ไม่น่ารอดว่ะ
红中4倍
二条。
6倍2倍
ไป
4倍
หน่อย
二条。
6倍
ไปหน่อยนั่นแหละ
10倍
อีกนิดดิ
10倍
โอ้ยังไม่สุดว่ะ
2倍
โอ้โห244 บาทว่ะ ปรับเบ็ดเลยครับ ไม่น่ารอดอะเบ็ดยี่
8万2倍
ลดเบ็ดลงนะเหลือ10 บาทดีกว่า
8万2倍
เข้า2 รอบแล้วไม่จ่ายหนีสิ
五条。
2倍
二条。
นี่ไงรอดูเบ็ด10เขาเล่นกันยังไงนะ มาเด
2倍
เบ็ด10 บาทโชว์ไปดี โชว์ไปดี โชว์ไปดอย
4倍，
โชว์เขาดอยดี
6倍，2倍，4倍，
ยังไงเนี่ย
6倍，
ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะ โอ้โหเรียบร้อยไม่รอดจริงๆว่ะ48 บาท เอาเรื่อง
2倍，
ขออีกสักรอบแล้วกัน
2倍，3倍，
ไปเด
白板，2倍，2倍，
八万，
2倍，2倍，
八万，
ไปเด
2倍，
五条，
2倍，
东园一点红，
3倍，
八万，
2倍，
东园一点红，
3倍，
五条，
2倍，
มาแล้วครับ
3倍，
โอ้โหย มาไม่สุดอีกแล้วว่ะ
2倍，
โอ้โห
2倍，
เอาหน่อยดิ อยากเขียนแสนเขียนเหลือเกิน มา
八万，
4倍，
红中，
6倍，2倍，
โอ้โห เอาเรื่องจัดว่ะ26 บาท ไม่น่ารอดแล้วว่ะ
2倍，
白板，
3倍，
红中，
ไปดิ
2倍，
ไปดิ
东园一点红，
2倍，
东园一点红，
2倍，
二条，
2倍，白板，2倍，
五条，
3倍，
งานหยาบว่ะ
2倍，
งานหยาบแล้วว่ะ
红中，
เอาหน่อยดี
8万，
二条，
โอ้โหเรามาแตกดีแบบนี้
东园一点红，
บ้าไปแล้วเพื่อน
10倍，
โอ้เรามาแตกเวท1 บาท208 บาทโอ้โหดูมัน
2倍，
โอ้โห
4倍，
เรียบร้อย
6倍，2倍，8万，4倍，2倍，
จบเลย โอ้โหฟื้นคืนชีพมา215 บาทจะเหลือ3 บาทอะ เอาวะ ขอเบ็ด10อีกสักรอบแล้วกัน
2倍，
二条，
เอาหน่อยดิ
红中，
เออ
2倍，
ไป
二条，
3倍，
五条，
ไป
5倍，
ไหลไป
五条，
เออ
2倍，红
ไปเลยเพื่อน
3倍，
โอ้ มาแล้ววะ เริ่มปล่อยเลทแล้ววะ
二条，
จ่ายคืนแล้ววะ ไป ไป
五条，
นี่แหละ
2倍，
นี่แหละที่รอคอย มา ฟรีเบ็ด10เรา
2倍，
แตกไหม
4倍，2倍，
东园一点红，
เอ อ
4倍，
ไปเพื่อนสวย
6倍，
ไหลไหมโอ้ไม่ไหลว่ะ โอ้โหเสียดายว่ะ
2倍，
ไปดิ
4倍，2倍，
ตึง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 
4倍，
โอ้โหไม่ไหลเลยวะ โอ้โหงานหยาบ
4倍，2倍，
หยาบทุกวัน176 บาทหยาบทุกวัน ปรับเบทขึ้น30ดู
东园一点红，
เผื่อมันจะแตก มาวะ bet 30ก็มาวะไป ดูกัน แตกไหม เอาหน่อยดิ
红中
อุ้ยสวย สวยแบบดีเรียบร้อย มาแล้วครับผม โอ้โห กว่าจะมาได้นะ 3,144 บาทนะจ๊ะ กว่าจะหาเบ็ดเจอนะ โอ้โห เดินสะดวกสักที ไป ไหลหน่อยดิ เอาหน่อยเพื่อน
4倍，2倍，
มา
4倍，2倍，
สี่หมุน สี่หมุนนี้แหละ
4倍，
ไป
6倍，
สวย
10倍，
โอ้โหถึงคูณ10แล้วหยุดอีกแหละ
2倍，
เอาหน่อยดิขอเต็มกราฟสักชุดสักชุดหนึ่ง
4倍，
สองชุด
6倍，
สามชุด ไปแบบนี้แหละ ค่อยคุยกันได้นะ639 บาท หมุนท้าย
2倍，
กรุบกริบ จบแล้ววัว 4,575 บาท เบ็ด50ก็เล่นไปแล้วแต่ยังไม่เข้ามั้ง หรือเข้าแล้วไม่รู้ปรับเบ็ดร้อย
2倍，
เบ็ดร้อยสยองขวัญ
白板
二条，
ไปเด
2倍，
东园五条，
เรียบร้อย
2倍，
เรียบร้อยเถอะ มาแล้วครับผม ไปสิครับงานนี้ จบหรือเปล่า จบหรือเปล่า จะแตกเหมือนเบ็ด30หรือเปล่าครับ
4倍，
เรียบร้อย
6倍，
เรียบร้อยไหม
东园一点红，
ไหลโกกจุงโกกจุงเรียบร้อย
二条，
10倍，
เรียบร้อย
10倍，
เหนื่อยว่ะ กว่าจะมานะ 7,400 บาทนะ อ้าว มาทั้งที
2倍，
เอาให้สุดเพื่อนไป ไปเด้ ไปเด้ เฮ้ย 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 ไม่เห็นขาอี นึกว่าจะได้หมุนเพิ่มนะ
4倍，
เออ
6倍，
ไหลดิ ไหลดิแบบนี้ ไหลดิครับ เออ ก็มาเด้ 2,660 บาท สวยงาม
2倍，
เบ็ด30กับเบ็ด100นะ เบ็ด1 บาทก็แตกนะ
4倍，2倍，
ดูตามคลิปได้เลยนะ กว่าจะหาเบ็ดเจอแล้วมันไหล ไหลสุดเรียบร้อย
10倍
เบาะเข้าให้เรียบร้อย โอ้โห ชุดเดียว 16,000 เอาดิ
二条。
ก็มาดิ โอ้โห เอาจนได้นะ 19,420 บาท
2倍，
จะเหลือ3 บาทสุดท้ายเลยนะตะกี้นะ
2倍。
โอ้โห เอาเรื่องว่ะ รอดตายของจริง 29,640 บาทนะ พอจะ เลิก ไม่ไปต่อแล้ว เราบวกมา 34,163 บาทนะ ใครอยากลองเล่นตามก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะปักหมุดไว้ให้แล้วนะ กดเข้าไปดูกันได้นะ ในนั้นมีกลุ่มด้วยนะ กลุ่มอัปเดตเกมไหนกำลังแตกกำลังแจกนะ กดเข้าไปแล้วต้องตอบคำถามกันด้วยนะ ว่ามาจากช่องตอนแรงนะจ๊ะ ถ้าไม่ตอบหรือตอบมั่วๆไม่มีคนรับเข้ากลุ่มนะจ๊ะ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไม่แนะนำให้ทำตาม ให้รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย